ครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบว่า Wi-Fi สองจุดสี่ กิกกับ ห้า กิก จะให้ผลต่างกันในอย่างไรนะครับ ในภาคปฏิบัติเลย ผมจะมาทดสอบจริงๆเลยนะครับ โดยที่ผมทดสอบ ผมจะทดสอบกับตัวเราเตอร์จาก True ตัวนี้ผมติดอยู่ที่สปีดอยู่ที่ สองร้อย เมกทับสองร้อย เมกนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ผมต่ออยู่ที่ Network ตัวมุมล่างขวานะครับ จะเขียนว่า True Giga Gigatech นะครับ Fiber สองจุดสี่ นะครับ ผมจะมาลองลอง test speed เลยนะครับ ว่าตอนนี้ speed จะได้ที่เท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนอื่นจะมาดูก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีทางล่างซ้ายนะครับ ที่เขียนว่า Wi-Fi ตรงนี้จะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบเลยนะครับว่าได้เท่าไหร่จะเห็นได้นะครับทดสอบครั้งแรกคือดาวน์โหลด คือความเร็วเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า อัปโหลดความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ตัว ping นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด วินะครับ สิบเอ็ด millisec นะครับ ก็คือมาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ผลก็ได้ประมาณเดียวครั้งแรกนะครับประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า นะครับ ทั้งอัพดาวน์โหลดและอัพโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยน Wi-Fi เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ดูนะครับ จะต่อเป็น ห้า กิกตัวนี้นะครับโอเคนะครับ จะเห็นได้มุมล่างขวานะครับเปลี่ยนเป็น ห้า กิกแล้วนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ Wi-Fi ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกนะครับ ผมเริ่มทดสอบเลยนะครับ จะเห็นว่าสปีดเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ประมาณ สอง เท่าตัว ดาวน์โหลดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับโค้ดตัว ping ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ผมนั่งติดกับเราเตอร์เลยนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบสปีดที่สูงที่สุด เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับดาวน์โหลดก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อัปโหลดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตัว ping ก็อยู่ที่ เก้า millisec นะครับ ก็มาสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าตัวนี้ ห้า กิกจะให้ความเร็วเป็นเกือบๆอย่างต่ำๆนะครับ ก็เกือบๆสองเท่า สามเท่าเลยนะครับ ของตัว สองจุดสี่ กิก เดี๋ยวเราลองมาลองดูนะครับว่าเพราะอะไรทำไม สองจุดสี่ กิกถึงได้เท่านั้นนะครับ มาลองดูนะครับว่าทำไมเราถึงควรใช้คลื่น ห้า กิกมากกว่า สองจุดสี่ กิกนะครับ ตัวนี้ผมใช้โปรแกรม Wi-Fi Analyzer ก็จะดูวัดนะครับ ตอนนี้ สองจุดสี่ กิกก็จะมีคลื่นรบกวนตามนี้ก็มีประมาณ สามสี่ ชื่อนะครับ นี่ผมอยู่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ถ้ายิ่งเป็นคอนโดหรือเป็นออฟฟิศคลื่นจะแทรกเยอะกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ เรามาดูคลื่น ห้า กิกกันนะครับ เห็นเห็นได้นะครับว่ามีอยู่แค่อันเดียวโดดๆมาเลยนะครับ ไม่มีคลื่นอื่นมาแทรกนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้คลื่น ห้า กิก เพราะว่าหลีกหนีความแออัดของคลื่นสัญญาณนะครับ ผมจะเปิดหน้า สองจุดสี่ กิกให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามี Wi-Fi เต็มไปหมดเลยนะครับ ขึ้นมาผุดขึ้นมาทำให้ความเร็วที่เราได้นะครับ ต่ำ เพราะฉะนั้นเราจึงควรใช้คลื่น ห้า กิกมากกว่าคลื่น สองจุดสี่ กิกนะครับ ก็มาสรุปได้ว่าคลื่น สองจุดสี่ กิก ถ้าเราจะใช้เน็ตที่ความเร็ว หนึ่งร้อย เมกะบิตขึ้นไปนะครับ ก็คือเราควรจะใช้เป็นเราเตอร์ที่ support ห้า กิกจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่เต็มที่ สองจุดสี่ กิกที่ผมได้ทดสอบก็คือความเร็วได้ประมาณ หนึ่งร้อย เมก หนึ่งร้อย นิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้เน็ต สองร้อย เมก สามร้อย เมก หรือ หนึ่ง กิก ตัวนี้ให้แนะนำว่าให้ซื้อเราเตอร์ที่มัน support ตัว ห้า กิก แล้วก็ต้องดู bandwidth ด้วยนะครับว่า ห้า กิกเนี่ย support อยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับสำหรับใครมีคำถามหรือข้อสงสัย หรืออยากข้อแนะนำนะครับ ก็ติดตามได้ได้ที่เพจของเรานะครับ แล้วก็ที่ Channel YouTube ของเรานะครับ ใครมีคำถามหรือว่า discuss อะไรมาเม้นได้เลยนะครับ ข้างใต้นี้ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ